บริเวณนี้เป็นบริเวณธารน้ำตกนะครับบ้านแหลออนซอนตำบลซับสีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับในฤดูกาลนะครับเดือน กันยายนนะครับฤดูฝน ที่มีปริมาณของธารน้ำนะครับสามารถก่อให้เกิดบริเวณธารน้ำตกที่สวยงามตามธรรมชาตินะครับตามพลานหินต่างๆ สวัสดีครับน้องๆมาจากที่ไหนครับ
มาจากโรงเรียนท่ามะไฟหวานวิทยาคมค่ะ
ชื่อน้องอะไรเอ่ย ชื่ออะไรบ้างครับ
พัทยานานอกค่ะชื่อเล่นชื่อปลายฝนค่ะ ชื่อสุธารัตน์บัวนอกค่ะชื่อเล่นชื่อปลายฟ้าค่ะ
ครับผมเคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับมาเที่ยวที่นี่
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเป็นยังไงครับบรรยากาศครั้งแรกของการมาท่องเที่ยวที่น้ำตก บ้านแหลออนซอน
ก็ รู้สึก แบบมันไม่เหมือนน้ำตกที่อื่นค่ะมันเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ก็เย็นสบาย
ครับผมแล้วอยากจะฝากอะไรถึง นักท่องเที่ยวหรือพี่น้องชาว สี่ตำบลนะครับถ้ามาไปหวานเก่าย่าดีซับสีทองและท่าหินโงมและชาวจังหวัดชัยภูมิบ้างครับว่าตอนนี้ สถานที่ตรงนี้น่าสนใจยังไงบ้างอยากให้เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวชมครับ
น่าสนใจที่คนไม่ค่อยรู้จักค่ะแล้วก็ไม่ได้เข้ามาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่น้ำใส แล้วก็เป็นธรรมชาติมากค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็นบรรยากาศ
นะครับต้องมาในช่วงนี้ไหม นะครับหน้าฝน
ค่ะเพราะว่า
นะครับ
น้ำจะเยอะค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณน้องๆนะครับที่ เชิญชวนนักท่องเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวชมบริเวณธารน้ำตกแห่งนี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทักทายครับ
ชื่อเล่นชื่อกี้นะคะมาจากบ้านท่ามะไฟหวานค่ะ มาครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วค่ะ
ครับผม
ช่วงที่ฝนตกก็จะมาบ่อยหน่อยเพราะว่าน้ำมันไหลแรงช่วงน้ำมันแรงมากค่ะก็เลยจะมาดูค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงครับบรรยากาศตอนนี้
บรรยากาศตอนนี้วิวสวยค่ะน้ำเย็นสบายเลยค่ะน่ามาเที่ยวมาก
เหมือนภาพที่อยู่ข้างหลังเลยไหมครับภาพที่อยู่ข้างหลังให้เห็นเลยว่าภาพสวยน้ำตกกำลังน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่เป็นหน้าฝนที่นี่บรรยากาศน่าเที่ยวมี อะไรที่จะเชิญชวนพี่น้องชาวสี่ตำบลและก็ชาวจังหวัดชัยภูมิหรือนักท่องเที่ยวที่สนใจให้รีบเดินทางมาเที่ยวในช่วงเวลานี้ได้ครับ
ค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะให้มาเที่ยวที่นี่ที่บ้านแหลออนซอนวิวสวยนะคะบรรยากาศดี น้ำเย็นสบายค่ะ ก็อยากให้เชิญชวนมาถ่าย ภาพจริงสวยกว่าที่เห็นในวิดีโอค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะวิถีชุมชนเทือกเขาภูแลนคาสีตำบลนะครับ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะที่เด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่บริเวณนี้นะครับธารน้ำตกตามธรรมชาติที่กำลังสวยงาม รอการเดินทางมาเยี่ยมชมต้อนรับนะครับ ของนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ชอบบรรยากาศในการวันพักผ่อนหย่อนใจนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ หรือเวลาว่างนะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ที่บ้านแหลออนซอนตำบลซับสีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ